หลักคิดเพื่อการทำบุญที่ถูกต้องตามแนวทางพุทธศาสนา สร้างพลังบุญ รวย สวย ฉลาด สุขภาพดี พระไพศาลวิสาโล บทที่ 1 ความหมายแห่งบุญ สู่การทำบุญที่แท้ในทางธรรม เมื่อเอ่ยถึงการทำบุญ คนทั่วไปยังเข้าใจว่า หมายถึงการใส่บาตรเลี้ยงพระ เสร็จแล้วก็อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลตามที่หวัง บ้างก็ขอให้มีความสุข ร่ำรวย การงานก้าวหน้า ธุรกิจรุ่งเรือง บ้างก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกอย่าง ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง การทำบุญเพียงเพื่อหวังผลสารพัดในทั้งชาตินี้และชาติหน้า ยังไม่ถือว่าเป็นการทำบุญที่ถูกต้องในพุทธศาสนา เพราะขาดความสมบูรณ์และอานิสงส์ที่แท้ในทางธรรม การทำบุญในความหมายแท้จริงตามหลักพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงการถวายสังฆทานถังสีเหลือง หรือบริจาคเงินสร้างวัดวาอาราม ศาสนสถาน หรือสร้างวัตถุมงคลเท่านั้น หากแต่มีความหมายลึกซึ้งที่ชาวพุทธควรเข้าใจให้ถูกต้อง การทำบุญด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และด้วยการวางจิตวางใจที่ถูกต้อง ทำให้อานิสงส์ของการทำบุญนั้น เต็มกำลังและสมบูรณ์ยิ่ง บุญและการทำบุญที่ถูกต้องตามแนวทางของพุทธศาสนา บุญ ความหมายหลักคือ เครื่องชำระใจให้สะอาด ซึ่งในทางพฤติกรรมคือ การทำความดีด้วยเจตนาที่เป็นกุศล การทำความดีด้วยเจตนาที่เป็นกุศลนั้น แบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆได้3อย่าง คือ ทาน ศีล และภาวนา ทานเป็นเรื่องของการให้ สิ่งที่ให้จะเป็นวัตถุสิ่งของก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมก็ได้ เช่น วิทยาทาน ธรรมทาน อภัยทาน เป็นต้น ศีล ศีลเป็นเรื่องของพฤติกรรมทางกายวาจา ที่สัมพันธ์กับผู้คนแวดล้อม ศีลมีหลายระดับตั้งแต่ศีล5สำหรับบุคคลทั่วไป ศีล8 ศีล10 และศีล227 สำหรับพระสงฆ์เป็นต้น ภาวนาเป็นการพัฒนาปัญญา ซึ่งเป็นมิติทางด้านจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดและความเข้าใจ การทำบุญให้บริบูรณ์ได้อานิสงส์เต็มที่ ต้องทำให้ครบทั้งทาน ศีล และภาวนา ด้วยการวางจิตวางใจที่ถูกต้อง เมื่อทำบุญด้วยเจตนาที่เป็นกุศล วางจิตวางใจในการทำบุญไว้ถูกต้อง ก็จะเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มาก เช่น เวลาให้ทาน เมื่อทำด้วยใจที่นึกถึงประโยชน์สุขของผู้รับ ผู้ให้ก็เบิกบานใจ ทั้งนี้เพราะมีเจตนาเป็นกุศล แต่ถ้าทำด้วยใจที่หวังผลขอนั่นขอนี่ให้ตัวเอง หรือเพื่อแข่งกับคนอื่น แบบนี้เรียกว่าทำบุญเอาหน้า นั่นคือมีกิเลสหรือความโลภเจือปน เจตนาไม่เป็นกุศลแท้จริง ถามว่าบุญเกิดไหม บุญก็เกิดจริงแต่น้อย เพราะกิเลสที่เจือปนนั้นทำให้จิตใจ ทึบทึมหม่นหมองไม่ปลอดโปร่ง ความหมายรวบยอดของคำว่าบุญอยู่ตรงนี้เอง คือ จิตใจเบิกบานผ่องใส เกิดปีติ ทำให้เกิดความสุข บุญจึงมีความหมายอีกอย่างว่าความสุข ดังนั้นการทำบุญอย่างถูกต้อง จึงต้องเริ่มด้วยการวางจิตวางใจที่ถูกต้อง มีเจตนาเป็นกุศล พฤติกรรมหรือการกระทำจึงจะงดงาม และเป็นไปเพื่อความดีงาม นี้คือความหมายที่แท้ของคำว่าบุญ บันไดบุญในทางพุทธศาสนานั้น วิธีสร้างบุญมีอยู่3ระดับคือ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา การให้ทานหรือการทำทานนั้น เป็นการสร้างบุญระดับที่ต่ำที่สุด ได้บุญน้อยที่สุด ไม่ว่าจะทำมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปกว่าการรักษาศีลไปได้ การรักษาศีลนั้น แม้จะมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากกว่าเกินการเจริญภาวนาไปได้ บุญที่จะให้ผลอันไพบูลย์นั้น ต้องมาจากการทำความดีในทุกมิติ คือ ทั้งให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาควบคู่กันไป บนเส้นทางแห่งชีวิต ตามหลักพุทธศาสนา มีการทำบุญด้วยกัน10วิธี เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10อันหมายถึงสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ10ประการคือ 1. ทานมัย คือการให้ทาน แบ่งปันผู้อื่นด้วยสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นการให้ใครก็เป็นบุญ การให้ทานเป็นการช่วยขจัดขัดเกลาความเห็นแก่ตัว ความคับแคบ ความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดติดในวัตถุ 2. ศีลมัย คือการรักษาศีล เป็นการฝึกฝนที่จะละเลิกลดความชั่ว ไม่เบียดเบียนใคร มุ่งทำความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เป็นการหล่อเลี้ยง บ่มเพาะให้เกิดความดีงาม และพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำ 3. ภาวนามัย คือการเจริญภาวนา หมายถึงการพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตสงบ ไม่มีกิเลส ไม่มีเครื่องเศร้าหมอง เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง จนปล่อยวาง 4. อปจายนมัย คือการอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน แม้มีทรัพย์ความรู้ และอายุมากกว่าเขาก็ตาม อ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติ ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน 5. ไวยาวัจจมัย คือการช่วยเหลือส่วนรวม เช่น การบำเพ็ญประโยชน์ เสียสละเพื่อสังคม หรือช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน 6. ปฏิทานมัย คือการเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หรือในการทำงานก็เปิดโอกาสให้คนอื่นมีส่วนร่วมทำ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมไปถึงการอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย 7. ปัตตานุโมทนามัย คือการยอมรับและยินดีในการทำความดีหรือทำบุญของผู้อื่น ร่วมใจอนุโมทนา ชื่นชม ยินดีในการกระทำความดีของผู้อื่น 8. ธรรมะสวนะมัย คือการฟังธรรมบ่มเพาะสติปัญญาให้สว่างไสว ฟังธรรมะ ฟังเรื่องที่ดี มีประโยชน์ต่อสติปัญญา หรือมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดี 9. ธรรมะเทศนามัย คือการแสดงธรรม การให้ธรรมะและข้อคิดที่ดีกับผู้ที่นำธรรมะไปบอกกล่าว เพื่อแผ่ให้คนอื่นได้รับฟัง ให้เขาได้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดี 10. ทิชุทุกรรม หรือสัมมาทัศนะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำบุญทุกชนิดและทุกโอกาส จะต้องประกบและประกอบเข้ากับบุญกิริยาวัตถุข้ออื่นทุกข้อ เพื่อให้งานบุญข้อนั้นๆ เป็นไปอย่างถูกต้องตามความหมายและมุ่งหมาย รวมทั้งได้ผลถูกทาง